สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนิการัตนบุตรนะคะ วันนี้หนูจะเป็นอินฟลูจำเป็นส่งงานครูวิทูลนะคะ
นั่ง นั่ง
หลังจากพายเรือมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะมาทำผ้ามัดย้อมกันผืนละ
150
150 บาทนะคะ มีลายให้เลือกเยอะเลยนะคะทุกคน เราก็เลือกมาเป็นลายแมวนี้ ที่เขาก็จะสอนว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวหนู เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยทุกคน มันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะไปย้อมสีกัน
พอตากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะไประบายสีรอให้มันแห้งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเล็บที่เราจะวาดนะ นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับภาพวาดของเรา นี่ ใช้เวลาทำทั้งหมดชั่วโมงครึ่งเนี่ยฟ้ามืดหมดเลยข้างหลัง สวยไหม สวย ตอนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านไปอาบน้ำนอน บ๊ายบาย
Happy, happy, happy.